ได้องค์หนึ่ง
นาคปก ครับองค์องค์หนึ่งสิมาทอดแล้วองค์ที่สองเขายัง
ปั่น
สั่งเฮ็ดอยู่อาจสิมาทอดที่หลัง แล้วองค์ที่สามพระท่านมาพระแก้วมรกต
วัน
ชิงแสนหนึ่งนาคปก
อืม
นาคนาคปกเนี่ยเขารับตั้งแต่งวดที่แล้วเด้ เออ ว่าในนาคปก รับงวดที่แล้วแม่นจังได นาคปกจังไดกะ เก้ามาก เออ มันก็เลยเป็นเก้าสอง เก้าสองอีหลี บาดนี้ ที่มัน มหัศจรรย์เมื่อคืน ให้เพิ่นเบิ่งเลย ของเต็มรถนะปู ผู้ขาสมหวังสนิทชัยนี่เป็นล่ามให้ปูนี่ คืนนี่ คันหวยสีออกของปูให้ผู้ขานิมิตได้กินได้เอาของมาให้
ครับ
เออ ให้เอาของมาให้เลยให้ได้กินเลย บ่เคยฝันเห็นนายพลนี่บ่ ในชีวิต เมื่อคืนก็เขียนเสียงเลย เขียน เก้า ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าสองตัวนี่เขียนซองเขียนเสียงพอเขาปล่อยไปงวดแล้ว
ครับ
เป็นอย่างคือเอาเก่ามาใส่พอเพิ่นบอกทำบุญวันที่เก้า ก็เลยเอาเก่ามาใส่หา หาหนึ่งแต่เพิ่นบอกเขาบอกว่า บอกกับพ่อสอแม่นวลพ่อสอเขา ก็บ่อยากบวงสรวงหลายเที่ยเนาะ เออก็อยากบวงสรวงเที่ยเดียวมันจบ
ครับ
บัดนี้เพิ่นมาบอก ให้ทำเหมือนเดิมวันที่ยี่สิบเก้านั่นดิจังค่อยได้ไปเฮ็ดเที่ยที่สองนี่
ครับ
งวดที่แล้ว เพิ่นบอกให้ไปเฮ็ดคือเก่า ให้เฮ็ดวันที่ยี่สิบเก้าเพิ่นว่า ก็ยังว่าได้จัดการวันที่ยี่สิบเก้าน่ะที่ไหนหวยก็มาออกเก้าสอง
ไม่ออกเก้าสองจ้อย
เก้าสอง งวดที่หนีไปอยู่ใหม่ๆเพิ่นบอกว่าวันที่สิบสี่มันบ่พศ
ครับ
หวยก็ออกสิบสี่
อืม
ครับ อันนี้เพิ่นว่าบอกตั้งใจว่าสิบ่เฮ็ดแล้วปัจจกปัจจัยเฮาก็บ่มี
บัดนี้วันนี้
ครับ งวดนี้ หวยที่เสียงเด้อพ่อใหญ่ห้า
วันที่เก้าก็จะจะมีพิธี
เออ วันวันที่เก้าวันที่เก้าเฮ็ดบุญใหญ่
บุญใหญ่
เออ เขานี่เพิ่นปู่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดร้อยสอบ
ครับ
น้ำร้อยแพ็ค มาดิหลวงพ่อซอยอีกร้อยสอบ น้ำก็ร้อยแพ็คมันสิเป็นเขานี่
สองร้อยสอบ
สองร้อยสอบ
น้ำสองร้อยแพ็ค
น้ำสองร้อยแพ็คกว่านี้หลวงพ่อเพิ่นซอย
ครับ ครับ
บัดนี้
เออโล่งอีกยี่สิบโล่ง
โอ้
ก็บุญใหญ่เจ้าเนี่ยอาจารย์
ลง
บุญใหญ่ดิพ่อสอ เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่า ให้ให้อาจารย์นี่ทำบุญโล่งศพอีกยี่สิบโล่ง
ครับ
มันที่ผ่านคนทั้งโลกเป็นจังได๋เราต้องผ่านไปให้ได้ คันเฮาเฮ็ดได้เนี่ยเฮาต้องผ่านได้อาจารย์มีบ่มีอาจารย์ก็ต้องเฮ็ดอาจารย์ต้องทำเพราะว่าหยังอาจารย์สัญญาแล้ว
ครับ
ปู่เพิ่นต้องหาอัดหาเบี้ยไปให้แท้แน่นอนลูกๆหลานๆเพิ่นนี่เป็นหนี้เป็นสินพอเพิ่นสิมาปลดหนี้
ครับ
เออก็ขึ้นอยู่ว่าบุญกุศลเฮา
ครับ
เมื่อคืนเสียงตัวนี้อู้
เอาตัวเลขโชว์เลยครับอาจารย์บ้านนี่
เออ ครับ
พี่น้องรอโดนแล้ว
เอากระดาษเขียนตัวใหญ่ก่อนก็ได้อาจารย์
เออเอากระดาษเขียนมาเขียนตัวใหญ่มา
ใหญ่หรอบ่
ใหญ่ละไป
เขียนมาคันที่เขียนตัวนี้ก็นี่แล้วที่อาจารย์เขียนไว้
เอาโชว์เลยครับโชว์โชว์โชว์ใหญ่แล้ว
บ่ได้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 
เอออาจารย์อาจารย์เขียนไว้แล้วอาจารย์ที่ที่แปลปัญหาให้หมดตั้งแต่
ใหญ่แล้ว เอาบ้านเนี่ยอธิบายเลยครับ
เริ่มต้นมาเอ่อเก้าห้าหนึ่งอาจารย์เสียงขึ้นนี่
ครับ
ศูนย์ห้า
ครับ
ฝันเห็นนายพล
ครับ
คนลงป่าหลายหลายในบ่อนั่นให้ว่าบ่อบักไงบ่อเช่าบ้านเขาดิมันเป็นบ่อเช่าบ้านเขาไปลงป่าบัดนายพลที่ไปลงป่าน้ำเขา
ครับ
เออ นายพลนี่สิไปลงป่าบัดนี้อาจารย์ก็เลย <coughs> หิวเข่าบัดนี้หิวเข่านี่แม่นายพลนี่หาเข่าให้อาจารย์กินดิพอเฮีย
ครับ ครับ
ที่แรกมันสิเป็นเออมันสิเป็นแป้นแต่ว่ามันสิบ่เสมอกันก็เลยจำไปคำหนึ่งมากินแม่เพิ่นบอกว่าเอ้ามันมันมันเดียงดิลูกมันบ่เสมอกันเด้เดี๋ยวแม่สิจับไปตั้งไว้ตรงๆให้เพิ่นเลยมาตั้งแป้นตรงไว้เด้
ครับ
เออ
ตรงๆตัวนี้
ครับเพิ่นตั้งแป้นตรงๆให้อาจารย์ก็คุยบาดนี้กับเขาคือหยังสมปลาน้อยสมปลาจอมหม้อแม่โอ้คือเสียบถึงแมวซะเด้อเขาคำบักไงคุยเลยเด้คุยกินเลยเมียนายพ้นเด้นี่นายเมียนายพ้นหาให้กิน
ครับ
ครับบาดนี้อาจารย์เลยว่าหวยสองตัวที่เสียงนี่บ่เคยนิมิตจังซี่ถือว่าเฮานิมิตถึงนายพ้นนี่คือสุดยอดแล้วบ่
ครับ
ครับแล้วก็เมียนายพ้นนี่ล่ะคือสองตัวนี่บาดนี้อันนี้อันนี้อาจารย์ตีเอาหมดตีกันหมดแล้วหลังหลังจากเขาปล่อยหวยไปห้าหนึ่งห้าศูนย์นี่ศูนย์ห้านี่คือฝันไปว่าเขาเอาปิ้งปลามาให้อาจารย์เลยตีว่าขั้นมันเป็นอย่างค่อยเป็นหาหนึ่งเจ็ดอาจารย์ตีว่าเจ้าของเป็นหาเด้
ครับ
บาดนี้มันบอกว่าปลาหีบเดียวปลาปลาหนึ่งหีบเออก็เลยตีปลาเป็นเจ็ดกับหนึ่งหีบก็เลยเอาหานี่ใส่
ครับ
บาดนี้อันนี้ก็เลยว่ากันปลาเป็นแปดเขาหนึ่งใส่
ครับ
ครับ <coughs> ขันหนึ่งเก้านี่ว่าผู้ว่าผู้เฒ่าผู้ยิ่ง
ครับ
นี่ก็เลยตีไว้บาดนี้อันนี้เขาตีว่าคันว่าคันว่าปลาเป็นแปดคันเจ้าของนี่ก็ที่แปดห้าห้าแปดไอ้ตีไว้หมด
ครับ
อาจารย์ตีไว้หมดเจ็ดตรงเจ็ดสองนี่อาจารย์ก็ตีไว้
ครับ
อันนี้คือตีไว้ซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าเมื่อคืนนี่คือเอาไปเสี่ยงพึ่งเสี่ยงหวยนี่พึ่งเสี่ยงว่าผู้แปดศอกก็คือฝันเห็นได้พ้นกับเมียเพิ่นก็คือสองตัวนี่ล่ะ
ครับ
สองตัวที่ขีดไว้นี่ล่ะ เออ
เก้าห้าหนึ่งกับศูนย์ห้าบ่ครับ
ครับเก้าห้าหนึ่งกับศูนย์ห้าบัดนี้ เป็นหยังคือว่าศูนย์ห้า อาจารย์ว่าศูนย์ห้าสิเป็นข้างล่างว่ะ เพราะว่าหยัง มื้อนั้นอาจารย์ว่าสิเฮ็ดเข่าประมาณในเล่าสามกิโล เออสี่สี่เฮ็ดถุงละสามโล
ครับ
เพิ่นมาเขียนเลขศูนย์ห้าให้ใส่จานดอกไม้อาจารย์เลยดิ
อืม
เพิ่นบอกว่ากม ศูนย์ห้ากมอาจารย์ก็เลยเอาเก่ามาใส่นี่ดิ
โอ้
คือกอนี่มันสิเป็นเก่าแต่ว่ามอสิเป็นหยังบ่ฮู้ เฮาแปลเอา
ครับ
เออกมมก เพิ่นบอกพร้อม ก็เลยเอาเก่ามาใส่ เอาเก่ามาใส่ข้างหน้า เพราะว่าเลขที่เพิ่นเขียนให้ก็คือเขียน ศูนย์ห้า
ครับ
แต่ว่าคันเฮาซื้อสามตัวก็อย่าลืมซื้อเก้าศูนย์ห้าไว้นำครับเก้าศูนย์ห้าไว้นำ
เก้าศูนย์หาน้ำ ครับ
พอเพิ่นเขียนไว้กม
อืม
เออ
แต่ว่าหม้อนี่แปลบ่ออก
หม้อนี่แปลบ่ออกหม้อนี่อาจารย์แปลบ่ออกแต่ว่ากว่าจังได๋ก็เก่า <laughs> เออมันมันกิโลสินี่ ก็เลยอาจารย์เลยมาเฮ็ดห้ากิโลดิ ก็เลยก็เลยเฮ็ดเป็นศอกนี่คือห้ากิโลขึ้นไปเพิ่นให้ว่าเป็นศอก เออเขามื้อนั้นนี่ เออพระอาจารย์ซอยร้อยสอบน้ำร้อยแพ็คอาจารย์ก็ ร้อยสอบน้ำร้อยแพ็คผู้ใดไปคือให้เอาไปหมด ให้แจกให้หมด มื้อนั้นเพิ่นบอกให้ให้เขาหมด มีเท่าใดให้หมด
ครับ
เอาบุญใหญ่มันต้องพาไปได้เพราะว่าเป็นหยังวะเตี้ย แม้ถ้าเขามาตีเอาเมืองเขาก็ชนะเขาบ่ได้ คันเขาตีเอาเมืองเขาได้นี่มันยังได้ผมก็สิบ่มีสิทธิ์ที่สิให้โชคให้ลาภพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งโลกได้แล้ว นี่เฮาชนะเฮาต้องพาฟันไปได้แต่เฮาต้องเฮ็ดบุญใหญ่ บุญนี่ ก็เฮ็ดให้กับคนทั่วโลก
ครับ
ครับ อาจารย์ภาวนาให้สุคนบัดทั้งทั่วโลกกับบุญอาจารย์นี่จริงนี่กับปู่แปดศอกนี่ขอให้ปลดหนี้ปลดสินคือจังปู่เพิ่นเว้านี่ หลังจาก ครับมันก็ถือว่าอานุสงส์ผลบุญ ฝากบุญฝากกุศลให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุนเด้อลูกหลานของปู่แปดศอก
ครับ
อันสิ่งไหนที่อาจารย์สมหวังไอ้ ไอ้เว้าไป อาจารย์สมหวังกับพิตกก็ขออภัยกันพิใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ขอให้ร่ำให้รวยอาจารย์ก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างให้ปู่เพิ่นเพราะอาจารย์เป็นเพียงแต่เป็น ให้ว่าอาจารย์เป็นล่ามให้เพิ่นเนาะเออ
ครับ
ครับแล้วก็ให้ เป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน
ครับ
เออก็ใหญ่สุคนสุคนโชคดีร่ำรวยขอให้เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล อาจารย์ขอเป็นสะพานบุญ
ครับ
ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้โชคดีอธิษฐานเอา เออ แม่นจังใดกะ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเพราะ ผู้ได้ร่วมบุญกับอาจารย์สมหวังอาจารย์สมหวังก็เอาบุญให้สุขุสุคนเด้อปู่แปดศอกก็เอาบุญให้สุขุสุคน ก็ให้ร่ำให้รวย มีแต่ความสุขความเจริญ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา อันความเจ็บก็จะได้อันความไข้ก็จะมี นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านเด้อสาธุสาธุรวยรวยสาธ
สาธุ สาธุ สาธุุ